ช่องนิยายเสียง Voice of Angel ช่องอ่านนิยายเสียงด้วย AI เพื่อความบันเทิงสำหรับทุกคน โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นิยายเสียงเรื่อง อาร์ทิมิส ฟาวล์ 5 บทที่ 11 การอำลาครั้งสุดท้าย ช่องทางขนส่ง E7 เมืองเฮเวน เมื่อพวกเขาไปถึงเมืองเฮเวนตำรวจเล็บก็ยกทีมขึ้นกระสวยเพื่อคุมตัวผู้ต้องหาเหล่าตำรวจเดินกร่างขึ้นยานพร้อมกับสำรอกคำสั่งดังลั่น แล้วพวกเขาก็เห็นบัตเลอร์อาการใหญ่กับห้องหายวับไปทันทีราวกับละอองฝนบนผิวทางด่วน พวกเขาได้ยินมาว่ามนุษย์คนนี้ตัวใหญ่ แต่นี่มันมากกว่าใหญ่ นี่มันมหึมา เรียกว่าใหญ่โตมโหฬารเลยก็ว่าได้ บัตเลอร์ยิ้มด้วยความเห็นใจ ไม่ต้องกลัวหรอกแฟรี่น้อย มนุษย์เห็นผมก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนั่นแหละ กลุ่มตำรวจถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อบัตเลอร์ยอมเดินตามไปอย่างสงบพวกเขาจะช็อตเขาให้สลบก็ได้ถ้าเขาขัดขืน แต่ก็เกรงว่ามนุษย์โคลนร่างยักษ์อาจจะล้มใส่ใครสักคนเข้าผู้ถูกกักกันไปรวมตัวกันอยู่ในห้องรับรองระดับผู้บริหารของท่าจอดกระสวย ซึ่งเป็นแหล่งรวมของแฟรี่ทนายความและนักธุรกิจที่บนหลายๆคน ห้องนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างล้นเหลือทั้งอาหารอร่อย เสื้อผ้าสะอาดแต่ไม่มีสำหรับบัตเลอร์และศูนย์ความบันเทิง แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ยังอยู่ภายใต้การควบคุมตัว ครึ่งชั่วโมงต่อมาโฟลลี่ก็ตาลีตาเหลือกเข้ามาในห้องรับรอง ฮอลลี่ เขาร้องแล้วกางแขนขนรุงรังกอดเอวสาวไว้ ผมดีใจจริงๆที่คุณยังมีชีวิตอยู่ เหมือนกันโฟลลี่ ฮอลลี่ยิ้ม ทักทายกันสักหน่อยคงไม่เสียหายหรอกนะ มันสะประชด เป็นไงมั่งมันซะไม่เจอกันซะนานมันซะ นี่เหรียญกล้าหาญของเจ้ามันซะ ก็ได้ ก็ได้ โฟลลี่ตอบ แล้วใช้แขนขนรุงรังอีกข้างโอบรอบตัวคนแคระที่ขนดกอพอกัน ดีใจที่ได้เจอเจ้าเช่นกันมันซะ ถึงเจ้าจะทำกระสวยดำน้ำของข้าจมไปลำหนึ่งก็เถอะแต่ว่าไม่มีเหรียญกล้าหาญหรอกนะ เพราะกระสวยดำน้ำหรือมันซะด้าน ถ้าข้าไม่ทำอย่างนั้นป่านนี้กระดูกของเจ้าคงเป็นผงอยู่ใต้เหล็กหลอมเหลว100 ล้านตันแล้ว มีเหตุผล เจ้าเซนทอร์ตั้งข้อสังเกต ข้าจะพูดเรื่องนี้ตอนศาลพิจารณาคดีของเจ้า เขาหันไปทางอาทิมิต ดูเหมือนเจ้าจะตบตาการล้างความจำได้สินะอาทิมิต อาทิมิตยิ้ม ก็ดีสำหรับพวกเราทุกคน ถูกต้อง ข้าจะไม่ทำผิดพลาดด้วยการพยายามล้างความจำเจ้าอีก เขาจับมือกับอาทิมิตอย่างอบอุ่น เจ้าเป็นเพื่อนของชาวพีเพิล เจ้าด้วยบัตเลอร์ คนคุ้มกันร่างยักษ์นั่งห่อตัวอยู่บนโซฟาโดยเอาศอกวางไว้ที่หัวเข่า คุณสามารถชดเชยให้ผมด้วยการสร้างห้องที่ผมลุกขึ้นยืนได้ ข้าต้องขอโทษด้วยสำหรับเรื่องนี้ โฟลลี่ขอโทษขอโพย เรา ไม่มีห้องสำหรับคนที่มีรูปร่างขนาดเจ้าหรอก ซูนต้องการกักตัวพวกเจ้าไว้ที่นี่จนกว่าจะตรวจสอบเรื่องราวทั้งหมดของพวกเจ้าแล้วว่าเป็นความจริง เหตุการณ์เป็นยังไงบ้าง ฮอลลี่ถามโฟลลี่ดึงแฟ้มจากใต้เสื้อเชิ้ต อันที่จริงผมไม่ควรอยู่ที่นี่หรอกนะ แต่ผมคิดว่าคุณอาจจะอยากได้ข้อมูลล่าสุดทั้งหมดล้อมรอบโต๊ะขณะที่โฟลลี่เปิดรายงาน เราพบพี่น้องตระกูลบริวที่ผนังท่อส่งกระสวย พวกมันเปิดปากเล่าจนหมดเปลือก เลิกจงรักภักดีกับเจ้านายแล้ว ฝ่ายพิสูจน์หลักฐานรวบรวมชิ้นส่วนได้มากพอที่จะพิสูจน์ได้ว่ากระสวยลับมีอยู่จริง ฮอลลี่ปรบมือ งั้นก็จบ มันยังไม่แน่นหนาพอ อาทิมิตไม่เห็นด้วย ถ้าไม่พบตัวโอปอนเราก็ยังต้องเป็นผู้รับผิดชอบต่อเรื่องทุกเรื่อง พวกพี่น้องตระกูลบริวอาจจะถูกมองว่าโกหกเพื่อปกป้องเราคุณได้ตัวเธอหรือเปล่า โฟลลี่กำมือแน่น คือ ทั้งใช่และไม่ ยานชูชีพของเธอแต่ ออกเพราะแรงระเบิด ทำให้เราสามารถตามรอยเธอได้แต่ตอนที่เราไปถึงจุดที่ยานตกบนพื้นผิวโล เธอก็หายตัวไปแล้ว เราใช้คลื่นความร้อนสแกนทั่วบริเวณและแยกรอยเท้าของโอปอนออกเราตามรอยพวกนั้นไปถึงบ้านเล็กๆหลังหนึ่งในย่านผลิตไวน์ใกล้บารี อันที่จริงเราเห็นเธอจากดาวเทียมแล้วแต่ภารกิจแทรกแซงต้องใช้เวลาในการเตรียมการ เธอไม่รอดแน่เราต้องได้ตัวเธออย่างแน่นอน แต่อาจต้องใช้เวลาสัก1 สัปดาห์ ใบหน้าของฮอลลี่เข้มขึ้นด้วยอารมณ์โกรธ ให้เธอมีความสุขกับสัปดาห์นั้นเถอะ เพราะมันจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดในชั่วชีวิตที่เหลืออยู่ของเธอ ใกล้ๆกับบาร์ อิตาลี ยานของโอปอนโคโบอิร่อนลงบนผิวโลกอย่างทุลักทุเลพลาสมาเหลวรั่วซึมออกจากเครื่องกำเนิดพลังงานที่แตกร้าว โอปอนรู้ดีว่าพลาสมานี้จะเป็นตัวบ่งบอกร่องรอยของเธอให้โฟลลี่ได้รู้ เธอต้องรีบฝังยานโดยเร็วและหาที่กบดานจนกว่าเธอจะหาวิธีทางเข้าถึงเงินทุนของเธอได้ เธอออกจากท่าเทียบกระสวยและบินข้ามประเทศห่างออกไปเกือบ10 ไมล์ก่อนที่เครื่องยนต์จะหยุดการทำงานโดยสิ้นเชิงบีบให้เธอต้องพุ่งลงจอดในไร่องุ่น เมื่อโอปอนตะเกียกตะกายออกจากยานชูชีพ เธอก็พบกับหญิงร่างสูงผิวสีแทนอายุราว40กำลังยืนถือพลั่วรออยู่พร้อมกับอาการโกรธกริ้วบนใบหน้า นี่มันไร่องุ่นของฉัน หญิงคนนั้นพูดภาษาอิตาลี ไร่องุ่นเป็นชีวิตของฉัน แกเป็นใครถึงร่อนเครื่องบินเล็กๆนั่นมาชนทำลายทุกอย่างที่ฉันมี หา โอปอนคิดอย่างรวดเร็ว ครอบครัวของเธออยู่ไหน เธอถาม สามีของเธอล่ะ หญิงคนนั้นปัดเส้นผมออกจากตา ไม่มีครอบครัว ไม่มีสามี ฉันทำไร่องุ่นคนเดียวฉันเป็นคนสุดท้ายในตระกูล ไร่องุ่นนี่มีความหมายกับฉันยิ่งกว่าชีวิตและแน่นอนว่ามากกว่าชีวิตของแกด้วย เธอไม่ได้โดดเดี่ยวหรอก โอปอนบอกแล้วใช้มนต์สะกดของแฟรี่เพื่อสะกดจิต ตอนนี้เธอมีฉันแล้ว ฉันเป็นลูกสาวของเธอ เบลินดาไง ทำไมจะไม่ได้ล่ะเธอให้เหตุผลกับตัวเองในเมื่อมันเคยได้ผลมาแล้ว เบลอินดา หญิงคนนั้นเอ่ยชื่อช้าๆ ฉันมีลูกสาวด้วยหรือ ใช่แล้ว โอปอนยืนยัน จำไม่ได้หรือเบลินดานะ เราทำงานในไร่องุ่นด้วยกันฉันช่วยทำไวน์ไง แกช่วยฉันหรือ โอปอนขมวดคิ้วพวกมนุษย์นี่ไม่เคยเข้าใจอะไรง่ายๆตั้งแต่แรกเลยสักคน ใช่ เธอว่าโดยแทบจะไม่ปิดบังสีหน้าไม่พอใจเอาไว้เลย ฉันช่วยเธอฉันทำงานเคียงข้างเธอ ในตาของหญิงผู้นั้นเข้าใจขึ้นมาทันที เบลินดา แล้วแกมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะไปหยิบพลั่วและทำความสะอาดที่นี่สพอเสร็จจากที่นี่ก็ไปเตรียมอาหารเย็นด้วยหัวใจของโอปอลหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม งานใช้แรงหรือไม่เอาดีกว่าคนอื่นต่างหากที่ต้องทำงานแบบนั้น มาคิดอีกที เธอบอกแล้วเพิ่มพลังสะกดจิตอย่างหนักเท่าที่เธอจะสามารถทำได้ ฉันคือเบลินดาลูกสาวคนโปรดของเธอ เธอไม่เคยปล่อยให้ฉันทำงานอะไรที่ต้องทำให้มือของฉันกร้าน เธอหวังจะให้ฉันได้แต่งงานกับเศรษฐี นั่นน่าจะช่วยจัดการเรื่องนี้ได้เธอจะหลบอยู่กับผู้หญิงคนนี้สัก 2-3 ชั่วโมงแล้วค่อยหนีเข้าเมืองแต่แล้วโอปอนก็ต้องประหลาดใจ เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะ เบลินดาของฉัน หญิงคนนั้นตอบ ฝันเฟื่องทุกที ไปหยิบพลั่วมาได้แล้วอีหนู ไม่งั้นได้ท้องกิ่วเข้านอนแน่ๆ แก้มของโอปอนแดงด้วยความโกรธ เธอไม่ได้ยินหรือ ฉันไม่ทำงานที่ต้องใช้แรงกายเธอต้องรับใช้ฉัน นั่นคือจุดมุ่งหมายในชีวิตของเธอ หญิงชาวอิตาเลียนเดินมาหาลูกสาวตัวน้อยของเธอ ฟังแม่นะเบลินดา แม่จะถือว่าไม่ได้ยินคำพูดร้ายๆพวกนั้นจากปากของแกถึงแม้ว่ามันจะเป็นไปได้ยากก็เถอะ เราทั้งสองคนต้องทำงานในไร่นั่นเป็นวิถีชีวิตของเรา เอาละไปหยิบพลั่วมาได้แล้ว ไม่งั้นแม่จะขังแกไว้ในห้องกับงานปอกเปลือกมันฝรั่งสัก100 หัว แล้วก็อดข้าวด้วย โอปอนถึงกับเป็นใบ้ไปชั่วขณะเธอไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้น แม้แต่มนุษย์ที่มีจิตใจเข้มแข็งก็ยังต้องโอนอ่อนผ่อนตามพลังของมนต์สะกด มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ ความจริงง่ายๆก็คือโอปอนเสียท่าให้กับแผนการของตัวเอง เพราะการฝังต่อมพิทูอิทารีของมนุษย์ไว้ในกะโหลกศีรษะทำให้เธอค่อยๆกลายเป็นมนุษย์ ฮิวแมน กรฮอร์โมนมีผลลบล้างพลังเวทมนต์ในตัวเธอลงทีละน้อย และนับว่าเป็นโชคร้ายของโอปอนที่เธอเพิ่งใช้พลังหยดสุดท้ายที่มีไปกับการทำให้หญิงผู้นี้เชื่อว่าเธอคือลูกสาวของหล่อน ตอนนี้เธอไม่มีเวทมนต์เหลือแล้ว และกลายเป็นนักโทษกลายๆในไร่องุ่นของหญิงชาวอิตาเลียนที่สำคัญก็คือเธอถูกบังคับให้ทำงานกรรมกร ซึ่งนั่นนับว่าเลวร้ายยิ่งกว่าการอยู่ในอาการโคม่าเสียอีก เร็วเข้า หญิงคนนั้นตะโกน ฝนจะมาแล้ว เรามีงานที่ต้องท่าอีกเยอะแยะ โอปอนหยิบพลั่วแล้วจิ้มปลายพลั่วกับแผ่นดินแห้งๆ พลั่วด้ามนั้นยาวกว่าความสูงของเธอเสียอีกด้ามจับของมันผุพังและเป็นเสี้ยน ฉันต้องทำยังไงกับพลั่วนี่ล่ะ ใช้มันเจาะดิน แล้วขุดคูระบายน้ำระหว่างแปลงสองแปลงนี้ และพอกินอาหารเย็นเสร็จแกก็ต้องไปซักผ้าของสัปดาห์นี้ที่ฉันรับมาซัก ใช้มือนะ เสื้อผ้าพวกนั้นเป็นของคามาย แกก็รู้ว่าขนาดไหน หญิงผู้นั้นยิ้มกริ่ม โอปอนไม่ต้องจินตนาการก็รู้ว่าเสื้อผ้าของเจ้าคามายนี้จะสกปรกแค่ไหน หญิงชาวอิตาเลียนหยิบพลั่วอีกด้ามขึ้นมาแล้วเริ่มขุดข้างๆโอปอน อย่าทำหน้าบึงตึงไปหน่อยเลยเบลินดาการทำงานจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงอีกสัก 2-3 ปีแกก็จะเห็นโอปอนยกพลั่วด้ามนั้นขึ้นอย่างน่าสังเวชแม้แต่เศษดินเหนียวเธอก็แทบจะตักขึ้นมาไม่ได้เลยสักนิด แค่จับพลั่วมือของเธอก็ระบมแล้ว ถ้าอีกชั่วโมงเธอคงกลายเป็นผุยผง บางทีพวกเล็บอาจจะมาถึงและพาเธอออกไปก่อนคำภาวนาของเธอได้ผลแต่เกิดขึ้นหลังจากผ่านไป1 สัปดาห์กว่าจะถึงตอนนั้นเล็บของเธอก็ยับเยินและกลายเป็นสีน้ำตาลผิวหยาบกร้านราวกับหนังสัตว์ เธอปอกมันฝรั่งไปแล้วนับไม่ถ้วนและต้องคอยรองมือรองเท้าแม่ใหม่ของเธอ โอปอนแทบหัวใจวายเมื่อรู้ว่ามารดาบุญธรรมของเธอเลี้ยงหมูไว้ด้วย และการทำความสะอาดเล้าหมูก็เป็นอีกหนึ่งในงานที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีวันหมดสิ้น เมื่อถึงเวลาที่ทีมกู้สถานการณ์มาจับตัวเธอ เธอเกือบจะดีใจด้วยซ้ำที่ได้เห็นพวกเขา ช่องทางขนส่ง E7 เมืองเฮเวน พิธีศพของจูลิอัส รูทถูกจัดขึ้นในวันถัดมาหลังจากอาร์ทิมิสและฮอลลี่เดินทางมาถึงเมืองเฮเวนเจ้าหน้าที่ชั้นสัญญาบัตรทั้งหมดเข้าร่วมพิธีไว้อาลัยในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ชั้นสัญญาบัตรทุกคนยกเว้นผู้กองฮอลลี่ ชอตผู้การซูนปฏิเสธการอนุญาตให้เธอเข้าร่วมพิธีแม้จะอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างแน่นหนาก็ตาม ศาลยังพิจารณาคดีนี้ไม่เสร็จสิ้นและจนกว่าจะถึงตอนนั้นฮอลลี่ยังเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม ด้วยเหตุนี้เธอจึงต้องนั่งดูภาพถ่ายทอดสดพิธีศพจากจอภาพขนาดใหญ่ในห้องรับรอง ในบรรดาเรื่องทุกเรื่องที่ซูนทำกับเธอเรื่องนี้ถือว่าเลวร้ายที่สุด จูลิอัส รูทเป็นเพื่อนสนิทของเธอแต่เธอกลับต้องอยู่ที่นี่ นั่งมองภาพงานพิธีศพของเขาขณะที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงทุกคนเข้าร่วมพิธีด้วยท่าที่เศร้าสร้อย เธอยกมือขึ้นมากุมหน้าเมื่อพวกเขาหย่อนโลงศพว่างเปล่าลงในช่องย่อยสลายหากมีร่างอยู่ในโลงศพนั้น กระดูกและซากที่เหลือก็จะถูกบดเป็นผุยผงเพื่อคืนสู่ผืนดินหยาดน้ำตาหลั่งไหลผ่านซอกนิ้วของฮอลลี่และอาบท่วมฝ่ามือ อาทิมิตนั่งลงข้างๆพลางวางมือบนบ่าของเธออย่างอ่อนโยน จูลิอัสจะต้องภูมิใจในตัวคุณ เฮเว่นยังอยู่รอดจนถึงทุกวันนี้ก็เพราะสิ่งที่คุณทำ ฮอลลี่สูดจมูกอาจจะใช่ แต่ถ้าข้าฉลาดกว่านี้สักนิด จูลิอัสก็อาจจะยังมีชีวิตอยู่ในวันนี้เหมือนกัน อาจจะ แต่ผมไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ผมคิดเรื่องนี้ดูแล้วมันไม่มีทางที่จะออกจากท่อส่งกระสวยนั้นได้ ไม่มีทางถ้าไม่รู้ล่วงหน้า ฮอลลี่ปล่อยมือลง ขอบใจนะอาทิมิต ที่พูดปลอบใจอย่างนั้น เจ้าคงไม่ได้เป็นคนใจอ่อนไปแล้วใช่ไหม อาทิมิตรู้สึกประหลาดใจจริงๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนหนึ่งในตัวผมยังอยากเป็นอาชญากรอยู่ แต่อีกส่วนก็อยากเป็นวัยรุ่นปกติทั่วไป ผมรู้สึกเหมือนมีสองบุคลิกที่ขัดแย้งกันอยู่ในตัว และในสมองก็เต็มไปด้วยความทรงจำที่ยังไม่ใช่ของผมเสียทีเดียว มันเป็นความรู้สึกแปลกๆที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครกันแน่ อย่าห่วงไปเลยเจ้าเด็กโคลน ฮอลลี่บอก ข้าจะคอยดูแลเจ้าให้แน่ใจว่าเจ้าเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้องและไม่วอกแวก ผมมีคุณพ่อคุณแม่และคนคุ้มกันคอยพยายามทำให้เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ถ้างั้นบางทีอาจถึงเวลาที่เจ้าต้องปล่อยให้พวกเขาจัดการแล้ว ประตูห้องรับรองเปิดออกและโฟลลี่ก็ควบเหยาะๆเข้ามาอย่างตื่นเต้นตามด้วยผู้การซูนและลูกน้องอีก 2-3 คน เห็นได้ชัดว่าซูนไม่ตื่นเต้นกับการมาที่ห้องนี้เท่ากับเจ้าเซนทอร์ แถมยังนำเจ้าหน้าที่มาประกบเพิ่มเพื่อบัตเลอร์จะไม่พอใจอะไรขึ้นมาโฟลลี่คว้าไหล่ของฮอลลี่ คุณพ้นข้อหาแล้ว เขาพูดด้วยความปิติยินดี ศาลลงมติ7-1เข้าข้างคุณ ฮอลลี่จ้องหน้าซูนอย่างยิ่งตึง คงไม่ต้องเดาสินะว่าหนึ่งเสียงนั่นเป็นของใคร ซูนออกอาการไม่พอใจ ผมยังคงมีตำแหน่งสูงกว่าคุณอยู่นะ ชอต ผมต้องการเห็นท่าทางเคารพนับถือจากคุณ คุณอาจจะรอดพ้นข้อหานี้แต่ผมจะจับตามองคุณไม่ต่างอะไรไปจากเหยี่ยวนับตั้งแต่บัดนี้ มันซกระดิกนิ้วที่ใบหน้าของโฟลี่ เฮ พ่อมาตรงนี้แล้วข้าล่ะ ข้าเป็นคนใครอิสระหรือเปล่า ศาลตัดสินที่จะเอาผิดเรื่องที่เจ้าขโมยกระสวย อะไรนะ มันละล่ำลักทั้งที่ข้าช่วยเมืองไว้ทั้งเมืองเนี่ยนะ แต่ โฟลี่ว่าต่อ เมื่อพิจารณาจากเวลาที่นายต้องโทษไปแล้วจากการบุกค้นที่พักอย่างผิดกฎหมาย พวกเขาจะถือว่าหายกัน ไม่มีเหรียญกล้าหาญให้ ขอโทษด้วยนะที่ต้องบอกตามนี้ มันซับผลักสีข้างด้านหนึ่งของเจ้าเซนทอร์ เจ้าพูดอย่างเดียวไม่ได้หรอก เจ้าต้องเขียนกำกับไว้ด้วย ฮอลลี่ยังไม่เลิกจ้องหน้าซูน ฉันจะเล่าให้ฟังว่าจูลิอัสพูดอะไรในช่วงสั้นๆก่อนที่เขาจะเสียชีวิต เธอบอก เชิญ ซูนตอบน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยการถักถาง ผมคิดว่าทุกเรื่องที่คุณพูดมันจับใจทั้งนั้น จูลิอัสบอกฉันว่า หน้าที่ของฉันคือการรับใช้ชาวพีเพิลและฉันควรทำทุกอย่างเท่าที่จะสามารถทำได้เพื่อให้เป็นไปตามนั้น ฉลาดนี่ หวังว่าคุณจะตั้งใจเชิดชูคำพูดเหล่านั้นไว้นะ ฮอลลี่ดึงตราหน่วยเล็บออกจากบ่า แน่นอน มีคุณคอยจับผิดฉันทุกฝีก้าวฉันคงไม่มีทางช่วยเหลือใครได้หรอก ฉะนั้นฉันขอลุยเดี่ยวดีกว่า เธอโยนตราประจำตัวไปที่โต๊ะ ฉันลาออก ซูนยักไหล่ ถ้าคิดจะขู่กันแล้วก็ มันไม่ได้ผลหรอกนะ ผมจะดีใจด้วยซ้ำที่เห็นคุณไป ฮอลลี่อย่าทำอย่างนี้เลย โฟลลี่ขอร้อง กรมตำรวจต้องการคุณนะผมก็ต้องการคุณ ฮอลลี่แตะบ่าเขา พวกเขากล่าวหาว่าฉันฆ่าจูลิอัส ฉันจะอยู่ต่อไปได้ยังไง ไม่ต้องห่วงหรอกเพื่อนยาก ฉันไม่ไปไหนไกลหรอก เธอพยักหน้ากับมันซะ จะไปด้วยกันไหม อะไร ข้าเหรอ ฮอลลี่ยิ้มกริ่ม ตอนนี้เจ้าเป็นคนแคระอิสระแล้วนี่แล้ว นักสืบเอกชนทุกคนก็ต้องมีคู่หูด้วยกันทั้งนั้นแหละ คู่หูที่มีเส้นสายใต้ดินไง อกของมันสะพองโต มันซะดักกรรมนักสืบเอกชนข้าชอบแฮะ เฮ้ แต่ข้าไม่ได้เป็นแค่ลูกน้องใช่ไหม เพราะลูกน้องมักจะเจอดีก่อนทุกที ไม่เลย เจ้าเป็นหุ้นส่วนเต็มตัว เราหาได้เท่าไหร่ก็แบ่งกันคนละครึ่ง ฮอลลี่หันไปหาอาทิมิตเป็นรายถัดไป เราทำได้อีกแล้วนะเจ้าเด็กโคลนเรากอบกู้โลกได้หรืออย่างน้อยเราก็หยุดไม่ให้สองโลกมาปะทะกัน อาทิมิตพยักหน้า มันไม่ได้ง่ายขึ้นเลย บางทีเราน่าจะให้คนอื่นทำบ้าง ฮอลลี่ชกแขนเขาอย่างสับยอก ใครจะทำอย่างเราได้ล่ะ แล้วเธอก็โน้มตัวเข้าไปกระซิบข้างๆหูเขา ข้าจะติดต่อไป บางทีเจ้าอาจจะสนใจอยากเป็นที่ปรึกษาอาทิมิตเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งแล้วพยักหน้าน้อยๆนั่นเป็นคำตอบเดียวที่เธอต้องการ ปกติแล้วบัตเลอร์มักจะยืนเสมอเมื่อกล่าวคำอำลาแต่ครั้งนี้เขาต้องคุกเข่าร่างของฮอลลี่ถูกบดบังจนมิดในอ้อมกอดของเขา วิกฤตครั้งหน้าค่อยเจอกัน เธอบอก หรือบางทีคุณอาจไปเยี่ยมเราเฉยๆก็ได้ การขอวีซ่าคงไม่ใช่เรื่องง่ายอีกแล้ว ตอนนี้ข้าเป็นเพียงพลเรือน คุณแน่ใจหรือ ฮอลลี่ขมวดคิ้ว ไม่หรอก ข้าเสียใจ เธอพยักหน้ากับอาทิมิต เป็นใครก็ต้องเสียใจกันทั้งนั้นแหละ อาทิมิตมองซูนด้วยสายตารังเกียจที่สุด ยินดีด้วยผู้การ คุณเพิ่งทำให้กรมตำรวจสูญเสียเจ้าหน้าที่เล็บที่ยอดเยี่ยมที่สุดไป ฟังนะเจ้ามนุษย์ ซูนเริ่ม แต่บัตเลอร์คำรามแล้วคำพูดของผู้การก็ถูกกลืนลงคอโนมตนนั้นเดินไปหลบหลังร่างเจ้าหน้าที่ที่ใหญ่กว่าอย่างรวดเร็ว ส่งพวกเขากลับบ้าน เดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่ต่างชักปืนของตนขึ้นพร้อมกับเล็งและยิงกระสุนยาสลบปักเข้าที่คอของอาทิมิต แล้วละลายในทันที ส่วนบัตเลอร์โดนไป4 ดอก เพื่อว่าจะเกิดความผิดพลาดอาทิมิตยังได้ยินเสียงค้านของฮอลลี่ขณะที่สายตาของเขาเริ่มพร่ามัว สิ่งที่เขาเห็นเป็นเหมือนภาพเขียนแนวอิมเพรสชันนิสต์ เหมือนภาพจอมโจรแฟรี่ไม่มีความจำเป็นต้องทำแบบนั้นเลยซูน เธอพูดขึ้นพลางคว้าศอกของอาทิมิตไว้ พวกเขาเคยเห็นท่อส่งกระสวยมาแล้ว คุณส่งพวกเขากลับบ้านทั้งที่ยังมีสติก็ได้นี่เสียงของซูนดังขึ้นราวกับเขากำลังพูดจากก้นบ่อผมไม่อยากเสี่ยงผู้กอง ผมหมายถึงคุณสอดมนุษย์เป็นสัตว์ที่ชอบความรุนแรงโดยสัญชาตญาณโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อถูกขนย้าย อาทิมิตรู้สึกถึงฝ่ามือของฮอลลี่ที่หน้าอก เธอหย่อนบางอย่างลงในกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตของเขา แต่เขาไม่สามารถถามว่ามันคืออะไรเพราะลิ้นของเขาไม่ขยับตามคำสั่งทั้งหมดที่เขาทำได้คือการหายใจเขาได้ยินเสียงล้มลงจากด้านหลังบัตเลอร์สลบไปแล้วเขาสรุปเหลือแต่เรา แล้วเขาก็สลบไปเช่นกัน คฤหาสน์ อาทิมิตค่อยๆฟื้นคืนสติเขารู้สึกสบายและได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ความทรงจำทั้งหมดของเขากลับเข้าที่เข้าทางแล้วแต่จะว่าไป บางทีมันอาจไม่เข้าที่ก็ได้เขาจะรู้ได้ยังไง เขาลืมตาขึ้นและเห็นภาพสีน้ำมันที่เพดานเขากลับมาอยู่ในห้องของตัวเองแล้วอาทิมิตไม่ขยับตัวอยู่พักใหญ่ไม่ใช่เพราะเขาขยับไม่ได้ แต่เพราะการนอนอยู่ที่นี่แบบนี้ทำให้เขารู้สึกสบายใจเหลือเกินไม่มีพิกซี่ตามล่าเขาไม่มีกลิ่นของโท หรือสารของแฟรี่มาตัดสินเขาเขาสามารถนอนนิ่งๆอยู่ที่นี่และใช้สมองคิดได้ตามใจอยากนั่นเป็นสิ่งที่เขาชื่นชอบที่สุดอาทิมิตฟาวมีเรื่องใหญ่ที่จะต้องตัดสินใจนับจากนี้ชีวิตของเขาจะก้าวไปทางไหนเขาต้องเป็นผู้ตัดสินใจด้วยตัวเอง เขาไม่อาจจะโทษสถานการณ์หรือแรงกดดันจากผู้ใหญ่ได้ เขาเป็นเจ้าของตัวเองและฉลาดพอที่จะตระหนักถึงเรื่องนี้ชีวิตเอกเทศในแวดวงอาชญากรรมดูจะไม่ดึงดูดใจเขาอย่างที่เคยเขาไม่ปรารถนาจะสร้างเหยื่อขึ้นอีก แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังมีบางสิ่งเกี่ยวกับความตื่นเต้นของการปฏิบัติการตามแผนชั้นยอดที่เป็นเสน่ห์ดึงดูดเขาไว้ บางทีอาจจะมีหนทางที่จะรวมความเป็นอัจฉริยะอาชญากรของเขาเข้ากับวิถีชีวิตใหม่ที่เพิ่งค้นพบก็ได้ คนบางคนก็สมควรจะถูกขโมย เขาสามารถทำหน้าที่เป็นโรบินฮูดยุคใหม่ขโมยของจากคนรวยไปให้คนจน แต่ตอนนี้อาจจะเริ่มต้นด้วยการขโมยจากคนรวยก่อน ส่วนขั้นตอนต่อไปเอาไว้ค่อยทำทีหลัง บางสิ่งบางอย่างสั่นสะเทือนในกระเป๋าเสื้อของเขาอาทิมิตล้วงมือเข้าไปดึงเอาอุปกรณ์สื่อสารของแฟรี่ออกมามันเป็นคู่ของวิทยุสื่อสารชุดที่เขาวางไว้ในกระสวยของโอปอน อาทิมิตจำได้รางๆว่าฮอลลี่หย่อนอะไรบางอย่างลงในกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตก่อนที่เขาจะสลบไป เห็นได้ชัดว่าเธอต้องการติดต่อกับเขานับจากนี้ อาทิมิตลุกขึ้นเปิดฝาอุปกรณ์แล้วใบหน้าที่ยิ้มแย้มฮอลลี่ก็ปรากฏบนหน้าจอเจ้าถึงบ้านอย่างปลอดภัย ขอโทษด้วยเรื่องยาสลบ ซูนไม่ไหวเลย ไม่เป็นไรหรอก ผมสบายดีเจ้าเปลี่ยนไปนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อน อาทิมิตฟาวจะต้องแก้แค้นอย่างแน่นอนนั่นมันเมื่อก่อนฮอลลี่เหลียวมองไปรอบๆฟังนะ ข้าคุยนานไม่ได้ ข้าต้องใช้เครื่องขยายสัญญาณเถื่อนเพื่อติดต่อกับเจ้า การโทรครั้งนี้ทำให้ข้าแทบหมดตัวข้าต้องการความช่วยเหลือ ไม่เคยมีใครโทรมาทักทายเลยสักครั้งอาทิมิตบ่นคราวหน้าแล้วกัน ข้าสัญญา ผมจะรอจะให้ช่วยอะไรหรือมันซะกับข้าได้ลูกค้าคนแรกแล้วเขาเป็นพ่อค้างานศิลปะซึ่งถูกขโมยภาพวาดไป บอกตามตรงว่าข้ายังสับสนก็เลยคิดว่าน่าจะถามผู้เชี่ยวชาญอาทิมิตยิ้ม ผมว่าผมพอมีความรู้อยู่บ้างในขอบข่ายของงานศิลปะที่ถูกขโมย บอกผมซิว่าเกิดอะไรขึ้นเรื่องของเรื่องก็คือ มันไม่มีทางเข้าหรือออกจากศูนย์แสดงภาพนี้ได้โดยไม่ถูกตรวจจับ แต่จู่ๆภาพนั้นก็หายไปเฉยๆแม้แต่พ่อมดก็ยังไม่มีเวทมนต์ที่จะทำแบบนั้นได้เลยอาทิมิตได้ยินเสียงฝีเท้าของใครสักคนกำลังขึ้นบันไดมา รอเดี๋ยวนะฮอลลี่มีคนมา บัตเลอร์เปิดประตูพรวดพราดเข้ามาพร้อมกับปืนสั้นในมือพี่เพิ่งรู้สึกตัว เขาบอกอาร์ตี้เป็นอะไรหรือเปล่า สบายดีอาทิมิตตอบ เก็บปืนเถอะ ผมกึ่งๆหวังว่าซูนจะยังอยู่ที่นี่จะได้ขู่ให้หน้าซีดสักหน่อย บัตเลอร์เดินไปที่หน้าต่างแล้วเปิดม่านตาข่าย มีรถแล่นเข้ามาจากหน้าประตู คุณพ่อคุณแม่ของคุณกลับจากสปาที่เวสต์มีดแล้วเรารีบแต่งเรื่องให้ตรงกันดีกว่า ทำไมเราถึงกลับจากเยอรมนีก่อนกำหนดล่ะอาทิมิตคิดอย่างฉับไว แค่บอกว่าผมรู้สึกคิดถึงบ้าน ผมคิดถึงการเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ มันเป็นเรื่องจริงส่วนหนึ่ง บัตเลอร์ยิ้ม ข้ออ้างนี้ไม่เลวเลย หวังว่าคุณจะไม่ต้องใช้มันอีกนะ ไม่อยู่แล้วบัตเลอร์ยื่นม้วนภาพวาดให้อาทิมิตแล้วรูปนี้ล่ะ คุณตัดสินใจหรือยังว่าจะทำยังไงกับมันอาทิมิตรับภาพจอมโจรแฟรี่มา แล้วกางบนเตียงนอนของเขา ภาพนั้นสวยงามโดยแท้ ใช่แล้วเพื่อนยาก ผมตัดสินใจแล้วว่าควรทำยังไงแต่ตอนนี้พี่ช่วยไปถ่วงเวลาคุณพ่อกับคุณแม่ไว้ที่หน้าประตูสักพักได้ไหม ผมต้องคุยสายนี้ก่อนบัตเลอร์พยักหน้าแล้ววิ่งลงบันไดไปทีละ3ชั้นอาทิมิตหันมาที่วิทยุสื่อสารเอาละฮอลลี่สำหรับปัญหาเล็กๆของคุณคุณคิดบ้างหรือเปล่าว่าที่จริงแล้วภาพวาดที่คุณกำลังตามหาอาจจะยังอยู่ในห้องนั้น ขโมยของเราเพียงแต่ย้ายที่เท่านั้นนั่นเป็นสิ่งแรกที่ข้าคิด ไม่เอาน่าอาทิมิต เจ้าควรจะเป็นอัจฉริยะนะใช้สมองหน่อยอาทิมิตเกาคาง เขาไม่มีสมาธิ เขาได้ยินเสียงล้อรถบดกับทางเดินรถในบ้านและเสียงหัวเราะของมารดาขณะก้าวลงจากรถ อาร์ตี้แองเจลินร้องเรียก ลงมานี่หน่อยจ้า เราอยากเจอลูกลงมาเร็ว พ่อหนุ่ม พ่อของเขาตะโกน มาต้อนรับเรากลับบ้านหน่อยอาทิมิตพบว่าตัวเองกำลังยิ้มฮอลลี่ เอาไว้คุณค่อยโทรหาผมอีกทีได้ไหมตอนนี้ผมกำลังยุ่งฮอลลี่พยายามแยกเขี้ยวขู่ ก็ได้อีก5 ชั่วโมงแล้วเจ้าก็ควรเตรียมข้อเสนอแนะดีๆไว้ให้ข้าด้วย ไม่ต้องห่วง ผมมีแน่รวมถึงบิลเรียกเก็บค่าที่ปรึกษาด้วย บางสิ่งบางอย่างไม่เคยเปลี่ยนฮอลลี่ตอบแล้วยุติการสื่อสาร อาทิมิตรีบเก็บวิทยุสื่อสารไว้ในตู้เซฟในห้องของเขาแล้ววิ่งลงบันไดไปมารดาของเขายืนอยู่ที่ตีนบันไดพร้อมกับอ้าแขนรอเขาอยู่แล้ว บทส่งท้าย บทความจากหนังสือพิมพ์ไอริชไทม์โดยยูจีน คริสคอล ผู้สื่อข่าวศิลปะและวัฒนธรรม เมื่อสัปดาห์ที่แล้ววงการศิลปะต้องตื่นตะลึงกับการค้นพบภาพวาดที่หายสาบสูญไปของปาสกาล แอร์เวปรมาจารย์แนวอิมเพรสชันนิสต์แห่งฝรั่งเศส คำเล่าลือถึงการมีอยู่จริงของภาพจอมโจรแฟรีภาพเขียนสีน้ำมันได้รับการยืนยันเมื่อภาพวาดนั้นถูกส่งมาที่ลูฟ แกลเลอรี่ในกรุงปารีสสันนิษฐานว่าใครบางคนซึ่งน่าจะเป็นผู้รักงานศิลปะใจกล้าใช้บริการไปรษณีย์สามัญเพื่อส่งภาพล้ำค่านี้มาให้แก่ผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ การตรวจพิสูจน์ผลงานได้รับการยืนยันแล้วจากผู้เชี่ยวชาญอิสระ6รายโฆษกของลูฟแจ้งว่าจะเปิดให้เข้าชมภาพวาดนี้ได้ภายในเดือนหน้า ดังนั้นนี่จึงถือเป็นครั้งแรกในรอบเกือบศตวรรษที่ผู้รักงานศิลปะทั่วๆไปสามารถเข้าชมผลงานชิ้นเอกของแอร์เว แต่สิ่งที่ชวนให้ตื่นเต้นที่สุดในเหตุการณ์ครั้งนี้เห็นจะเป็นกระดาษโน้ตที่ติดมากับพา จอมโจรแฟรี่มันเขียนไว้เพียงสั้นๆว่าจะมีมาอีก มีใครบางคนกำลังกอบกู้ผลงานชิ้นเอกที่สูญหายหรือถูกขโมยไปกลับคืนมาสู่ประชาชนอย่างนั้นหรือถ้าเป็นเช่นนั้นจริง นักสะสมก็ระวังตัวให้ดีไม่มีห้องนิรภัยแห่งใดจะปลอดภัยอีกแล้ว ผู้สื่อข่าวผ่อนลมหายใจระหว่างหยุดในช่วงสั้นๆจะมีมาอีกผู้รักงานศิลปะทั่วโลกหวังว่าจะเป็นเช่นนั้น จบในเสียงเรื่อง อาร์ทิมิส ฟาวล์ 5 ตอน โอปอนตลบหลัง อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปขอบคุณครับ